สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมดาค่ะ ช่องที่จะทำให้เรื่องธรรมะเป็นเรื่องง่าย ๆ ที่เราเข้าถึงได้ในชีวิตประจำวัน อยู่กับโจรินและพี่เมย์ค่ะ พี่เมย์คะ โจรินมีเรื่องสงสัยอยากจะถามพี่เมย์มากๆเลยค่ะ พอดีได้ยินคำว่า โสดาบันมาค่ะ ฟังเรารู้สึกว่า โหมันไกลตัวจังเลยค่ะ เหมือนเป็นเรื่องของพระอริยเจ้าในสมัยพุทธกาลโน่นเลย คนธรรมดาแบบเราๆในยุคนี้เนี่ย จะไปมีหวังอะไรกับเขาหรอคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะน้องโจริน พี่เชื่อว่าหลายคนก็รู้สึกแบบเดียวกันนะคะ พอได้ยินคำว่าโสดาบันก็จะรู้สึกว่าเป็นเรื่องสูงส่ง เกินเอื้อม แต่ความจริงแล้วไม่ใช่เลยค่ะ
อ้าว จริงเหรอคะ แล้วจริง ๆ แล้วโสดาบันคืออะไรกันแน่คะ
คำว่าโสดาบันมาจากคำสองคำค่ะ คือ โสตะ ที่แปลว่ากระแส และอาปันนะ ที่แปลว่าผู้ถึงแล้ว รวมกันจึงหมายถึง ผู้ถึงกระแส ซึ่งกระแสในที่นี้ก็คือ อริยมรรคมีองค์ 8 อันเป็นกระแสที่มุ่งตรงไปสู่พระนิพพานค่ะ พูดง่ายๆ โสดาบันก็คือบุคคลที่ได้ก้าวแรก เข้าสู่เส้นทางแห่งความพ้นทุกข์อย่างแท้จริงแล้ว เป็นก้าวที่สำคัญมากๆ เพราะเมื่อก้าวไปแล้วจะไม่มีวันถอยหลังกลับไปสู่ความเป็นปุถุชนคนเดิมอีกต่อไปค่ะ การันตีได้เลยว่าจะบรรลุเป็นพระอรหันต์ในอนาคตอย่างแน่นอน
โอ้โห แค่ก้าวแรกก็คือการันตีเลยเหรอคะ สุดยอดไปเลย แล้วอะไรคือเครื่องหมายหรือว่าคุณสมบัติที่บอกว่าคนคนนั้นได้เป็นพระโสดาบันแล้วเหรอคะพี่เมย์
ตามหลักในพระไตรปิฎก พระโสดาบันคือผู้ที่ละสังโยชน์หรือกิเลสเครื่องร้อยรัดใจได้ 3 ประการแรกค่ะ ข้อแรกคือ สักกายทิฏฐิ คือความเห็นผิดว่ากายกับใจนี้เป็นตัวเรา เป็นของเราอย่างแท้จริง พระโสดาบันจะเข้าใจด้วยปัญญาว่า ร่างกายและจิตใจนี้เป็นเพียงสภาวะที่เกิดขึ้นและดับไป ไม่ใช่ตัวตนที่ถาวรให้เรายึดมั่นถือมั่นได้ค่ะ
อ๋อ เหมือนเข้าใจว่านี่ไม่ใช่ฉัน แต่เป็นแค่ร่างกายกับจิตใจที่ยืมมาใช้ชั่วคราวแบบนี้หรือเปล่าคะ
ใช่เลยค่ะน้องโจริน เข้าใจได้ดีมาก ส่วนข้อที่ 2 คือ วิจิกิจฉา คือความลังเลสงสัยในคุณของพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ เมื่อคนคนหนึ่งได้ปฏิบัติจนเห็นผลด้วยตัวเองแล้ว ความสงสัยเหล่านี้จะหมดไปโดยสิ้นเชิงค่ะ เพราะเขาได้เห็นแล้วว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นความจริง ไม่ใช่แค่การเชื่อตามๆกันมา และข้อสุดท้ายคือ ศีลพัตตปรามาสคือการยึดมั่นในศีลและข้อปฏิบัติแบบผิดๆ แบบงมงาย คิดว่าแค่ทำตามๆกันไปก็จะพ้นทุกข์ได้ แต่พระโสดาบันจะเข้าใจหัวใจของศีล ว่ามีไว้เพื่อเป็นพื้นฐานให้เกิดสมาธิและปัญญา ไม่ได้มีไว้เพื่อความขลังหรือความศักดิ์สิทธิ์ใด ๆ ค่ะ
ฟังเราลึกซึ้งมากๆเลยค่ะ แล้วถ้าคนยุคใหม่แบบพวกเราอยากจะเริ่มต้นเดินทางบนเส้นทางนี้บ้างล่ะคะ ต้องเริ่มจากตรงไหนคะพี่เมย์ ต้องไปบวชชีหรือเข้าป่าเลยไหมคะ
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นเลยค่ะน้องโจริน พระพุทธเจ้าทรงวางหนทางไว้ให้กับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนหรืออยู่ในสถานะใด นั่นก็คือการปฏิบัติในไตรสิกขา ซึ่งก็คือ ศีล สมาธิ ปัญญา ในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละค่ะ เริ่มจากศีล ลองรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ดู การไม่เบียดเบียนใคร ไม่พูดโกหก ไม่ลักขโมย จะทำให้ใจเราสงบ ไม่วุ่นวาย ไม่ต้องคอยหวาดระแวง นี่คือพื้นฐานที่สำคัญมากค่ะ ต่อมาคือสมาธิค่ะ ไม่จำเป็นต้องนั่งหลับตาเป็นชั่วโมงชั่วโมงเสมอไปนะคะ แต่คือการฝึกรู้สึกตัวอยู่กับปัจจุบันขณะ เช่น เวลากินข้าว ก็รู้ว่ากำลังเคี้ยวกำลังตัก เวลาทำงานก็จดจ่ออยู่กับงานตรงหน้า การฝึกแบบนี้บ่อยๆ จะทำให้ใจเรามีกำลัง มีที่พัก และสุดท้ายเมื่อใจเรามีศีลเป็นพื้น และมีกำลังจากสมาธิแล้ว ปัญญาก็จะเกิดขึ้นได้ค่ะ คือการที่เราจะเริ่มหันกลับมาพิจารณากายกับใจของเราเองตามความเป็นจริง จะเริ่มเห็นว่า อ๋อ ความโกรธมันเกิดขึ้นมา แล้วมันก็หายไปเองได้นี่นา อ๋อ ความสุขก็อยู่ไม่นานเหมือนกันนะ พอเราเห็นแบบนี้ซ้ำๆ ความยึดมั่นในตัวตนนั่นแหละค่ะ ที่เรียกว่าสักกายทิฏฐิ มันจะค่อยๆ คลายออกไปเองโดยอัตโนมัติค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันคือการฝึกดูของจริง คือดูกายดูใจเราในชีวิตประจำวันนี้เอง ไม่ใช่การไปนั่งท่องจำอะไรเลย ฟังแล้วมีกำลังใจขึ้นเยอะเลยค่ะพี่เมย์ ไม่ได้ไกลตัวอย่างที่คิดจริง ๆ ด้วย
ถูกต้องค่ะน้องโจริน ก้าวแรกสู่ความเป็นโสดาบัน ไม่ใช่การเดินทางไปที่ไหนไกลเลยนะคะ แต่เป็นการเดินทางเข้ามาข้างใน เพื่อทำความเข้าใจธรรมชาติของกายกับใจเรานี่เอง เริ่มต้นง่าย ๆ จากการมีสติรู้ตัวในทุกๆการกระทำนั่นแหละค่ะ คือการเริ่มต้นบนเส้นทางที่ประเสริฐที่สุดแล้ว สำหรับวันนี้ก็หวังว่าท่านผู้ฟังจะได้เข้าใจความหมายและเห็นหนทาง สู่การเป็นโสดาบันได้ชัดเจนขึ้นนะคะ ว่าไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย แต่เป็นเป้าหมายที่เราทุกคนสามารถเริ่มต้นได้ในชีวิตนี้ค่ะ
ใช่เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไร หรือมีคำถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องธรรมดาของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ แบบนี้ในครั้งต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ